เที่ยวต้นเปากับเราสามคน วันหยุดทั้งทีก็อยากจะกลับบ้านมาพักผ่อน ก็เลยชวนเพื่อนๆให้มาเที่ยวแบบง่ายๆ สไตล์ท้องทุ่ง สัมผัสกลิ่นอายพื้นบ้านกัน ครั้งนี้เรามาเที่ยวหมู่บ้านแม่โฮม หมู่บ้านแม่โฮมตั้งอยู่ที่ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ชื่อของหมู่บ้านมาจากชื่อของลำน้ำโฮมที่ไหลผ่านหมู่บ้าน และได้แบ่งหมู่บ้านเป็นสองฝั่ง ก่อนที่เราจะไปเที่ยวในที่ต่างๆ เรามาแวะดูคุณยายทำขนมจีนเส้นสดกันก่อน คุณยายจัดเตรียมแป้งไว้ตั้งแต่เช้าตรู่ พอพระอาทิตย์ขึ้นก็เริ่มทำการบีบเส้น ที่นี่เขาทำแบบเตาโบราณ ใช้เตาฟืนในการให้ความร้อน ทำวันละนิด และทำวันต่อวัน
สวัสดีเจ้า ค่ะ บ้านแม่โฮมหมู่เก้ายินดีต้อนรับนะเจ้า
พอมาถึงเรือนชานก็ต้องต้อนรับ มัดไม้มัดมือ รับขวัญกันสักหน่อย แค่เห็นแม่อุ้ยมามัดมือให้ ก็อุ่นใจอย่างบอกไม่ถูก มาเที่ยวที่บ้านแม่โฮมทั้งทีต้องมีอาหาร signature น้ำพริกโจ๊ะหรือน้ำพริกโยะมีพื้นเพมาจากชาวลัวะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้สมัยก่อน โดยชื่อเรียกของน้ำพริกมาจากการได้ยินเสียงเวลาเราตำน้ำพริก และที่ลืมไม่ได้ก็ต้องกินคู่กับไข่ป่าม อื้อหือ น่ากินเกิน พออิ่มท้องแล้ว เราก็มาเริ่มทำกิจกรรมงานฝีมือกัน เริ่มจากการตัดตุงไส้หมู ตุงไส้หมูเป็นตุงที่ใช้ในช่วงสงกรานต์ เอาไว้ปักบนกองทรายถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อให้เป็นสิริมงคลทั้งตัวเราและครอบครัว ต่อด้วยชามเลินสตูดิโอ ที่นี่เล่าเรื่องราวผ่านงานเซรามิก ที่ทุกชิ้นทำจากมือ มีผลงานอันเป็นที่รู้จักและได้รับความชื่นชมอย่างกว้างขวาง รวมถึงรางวัลต่างๆมากมาย จากความรักและคลั่งไคล้งานเซรามิก จนอยากจะส่งต่อความรู้สึกนี้ให้กับคนที่ได้มาเที่ยว จึงเป็นจุดเริ่มต้นในการทำเวิร์กช็อปเล็กๆขึ้นมาที่สตูดิโอแห่งนี้ ปักผ้า งานฝีมือที่ละเมียดละไม ต้องใช้สมาธิกันเลยทีเดียว ถ้าไม่ปังต้องพังแน่ๆ แม่ครูที่นี่ก็น่ารัก คอยสอนให้เราค่อยๆทำไป แบบไม่รีบร้อน เป็นการฝึกสมาธิไปในตัว จบไปแล้วกับกิจกรรมสนุกๆ ได้ทั้งอิ่มท้องกับอาหารพื้นบ้านที่แสนอร่อย ได้ทั้งงานแฮนด์เมด งานฝีมือแบบสวยๆ เอาไว้อวดเพื่อนๆ อิ่มท้อง อิ่มใจกับที่นี่บ้านแม่โฮม